สวัสดีค่ะ แม่อุมาพยากรณ์ค่ะ มาดูดวงรายวันนะคะ ไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมค่ะ ดูวันต่อวันว่าจะไปตรงกับของใครนะคะ เริ่มต้นของคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ของคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ โอ้ เตรียมตัวรับโชครับลาภนะคะ คุณเนี่ยให้บอกเลยการดวงการเงิน ดวงการเงิน ดวงโชคดวงลาภกำลังจะเข้ามานะ ตอนนี้ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลนะคะ ว่าเป็นยังไงเนี่ยการกระทำของคุณนะทำงานทำไม่ว่าจะเป็นคุณเตรียมตัวรับโชครับลาภตอนนี้ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาล่ะนะ ว่าคุณทำไว้มากคุณก็ได้มาก คุณทำไว้น้อยก็ได้น้อย เพราะตัวคุณเนี่ยเกี่ยวกับของที่เงินของคุณเอง โชคของคุณเอง ที่ได้น่ะบางคนก็ได้จากการทำงาน บางคนก็ได้เหมือนว่าเคยทำบุญทำกุศลไว้ แล้วตอนนี้เราลำบากเราเริ่มดีขึ้นจะดีขึ้น บุญกุศลอันนี้ก็ขึ้นอยู่เขาเรียกว่าบุญวาสนา บางคนก็ได้ก้อนใหญ่ก้อนโต บางคนก็ได้น้อยเดียวนะคะ ก็คือว่าจะไปเป็นของใครคุณจะมีการฉลองนะจะมีการเฮฮาได้ข่าวดีเรื่องดีๆนะกำลังจะเดินทางเข้าหาคุณนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยวันนี้คือวันดีนะวันดีของคุณเนี่ย สองเหรียญเนี่ยคือเตรียมตัวรับโชครับลาภ การเงินกำลังเดิน ทางเข้าหาคุณนะคะ แต่บางคนเนี่ยขอให้พูดให้รู้ไว้ไพ่ที่ดูวันต่อวันทักวันนี้ แต่บางคนที่มาทำไมคนอื่นพอทักว่าจะมีโชคมีลาภทำไมไม่มีนั่นขึ้นอยู่กับคุณ บางทีคุณเนี่ยกำลังมีปัญหาเรื่องอะไรแล้วแต่ คุณ ดวงชะตาได้ไปช่วยกับแก้ปัญหาชีวิต คุณก็โชคลาภก็ไม่ได้ บางคนเขาสุขสบายดีมาอยู่ดวงเขาถึงได้บอกว่ายิ่งรวยแล้วก็ยิ่งถูกอีก ถูกหวยอีกอะไรอีกได้โชคแล้วโชคร้อนเพราะเขาไม่มีปัญหาบางคนคุณเจ็บป่วยร่างกายเจ็บป่วยอยู่ แต่คุณ ดวงจะได้รับโชครับลาภ ดวงอันเนี้ยดวงดีๆอันเนี้ยก็ไปแก้ไขให้คุณหายจากเจ็บจากป่วยนะคะคำว่าโชคลาภไม่ใช่ว่าจะพอพูดอะไรแล้วจะเป็นเงินเป็นทองไปทั้งหมดนะคะแต่ถือว่าวันนี้เป็นวันเปิดทางวันดีของคุณคุณจะได้รับข่าวดีบางทีเนี่ยคุณรอสมัครงานอยู่คุณโอ้เนี่ยก็เป็นโชคของคุณสิ่งที่คุณมุ่งคุณหวังคุณก็สังสรรค์เฮฮาบางทีก็ ซื้อรถสำเร็จซื้อบ้านสำเร็จอะไรในทำนองนี้นะความสำเร็จจะมาหาคุณแต่คุณตอนเนี้ย การเงินไหลคล่องนะคะของคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันจันทร์นะคะ ขอเป็นตัวแทนตัดไพ่ให้คนเกิดวันจันทร์ค่ะไพ่นี้ดูวันต่อวันนะคะบอกเหมือนเดิมดูวันต่อวันว่าจะไปตรงกับของใครบ้างนะคะ คนเกิดวันจันทร์นะวันนี้สิ่งที่คุณมุ่งหวังสิ่งที่รอคอยอันนี้ถึงยังไงจะเป็นพระจันทร์เนี่ยนะพระจันทร์ก็ยังดีมีแสงให้คุณสลัวมันไม่ได้สดใสสว่างเดี๋ยวดูไพ่ข้างเคียงนะคะแต่อันนี้ไพ่ที่เปิดมานะคุณก็ยังมีแสงนวลๆให้แต่ว่า ไม่ได้พอใจเหมือนสำหรับที่คุณต้องการนะคะไม่ใช่แบบที่คุณต้องการคือ ไพ่อันเนี้ยเหมือนว่าไม่ได้แบบที่คุณต้องการอะไรอย่างนี้เพราะว่า เป็นบางครั้งความทะเยอทะยานของเรามันเกินขอบเขตเขาถึงได้บอกว่าเนี่ยหมามองเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยคุณ ดูสภาพอย่างเงี้ยเหมือนว่าได้ไม่ได้เต็มร้อยอะไรทำนองนี้นะคะแล้วชะตายิ่งอันนี้ยิ่งเครียดใหญ่ไม่ป่วยไม่ไข้ก็จะต้องมีเรื่องมีราวมีหักหลังพลังกรรมการเจ็บป่วยหรือ พลังกรรมคุณมีกรรมสิ่งที่มืดมัว วันนี้ต้องถนอมตัวอย่าให้มีเรื่องอย่าให้มีราวอย่าให้มีปัญหาอะไรนะคะของคนเกิดวันจันทร์วันนี้ต้องอยู่อย่างสงบถึงจะเปิดมามูลเนี่ยเปิดมาพระจันทร์เนี่ยนะคะเปิดมาพระจันทร์เนี่ยคือว่าก็บอกว่าพระจันทร์เหมือนมีเราพระจันทร์ไม่ได้ให้เราเต็มร้อยเพราะจากความทะเยอทะยานของเรานะคะแต่คุณให้อดทน คุณเป็นคนที่คนเกิดวันจันทร์เนี่ยเสน่ห์บารมีอะไรแล้วแต่พระจันทร์เนี่ยถ้าคุณพอใจในสิ่งที่คุณมีแต่คุณเนี่ยจะได้รับข่าวดีนะเรื่องเงินเรื่องทองเหมือนคุณทำยังเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นด้วยการทำงานของคุณเนี่ยแต่คุณจะทำอะไรอย่าลืมคุณมีเจ้ากรรมนายเวรติดตัวอยู่นะคือ ทำหวานไปเนี่ยเขาก็เก็บกินของคุณเหมือนคอยแทะคอยเล็มโดยที่คุณไม่รู้ตัวเหมือนได้มา100เดี๋ยวคุณก็ต้องฟักจ่ายสัก30 50อะไรทำนองนี้นะคะมันคือเป็นพลังกรรมตามติดตัวนะให้ระวังคำพูดนะระวังคนหักหลังอะไรทำนองนี้นะคะของคนเกิดวันจันทร์ค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันอังคารนะคะขอเป็นตัวแทนจับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันอังคารค่ะไพ่นี้ดูวันต่อวันนะคะเป็นไพ่ส่วนรวมว่าจะไปตรงกับของใครบ้างนะคะ เหมาะกับการซื้อหวยนะคะวันนี้ลาภลอยการเงินโชคลาภลาภลอยกำลังจะมาหาคุณนะคะแต่คุณเนี่ยตัวคุณมีพลังกรรมเขาบอกว่าคุณน่ะมีความไม่สบายใจความวิตกกังวลอยู่ในใจลึกๆนะให้คุณ รับเหมือนว่าก้มหน้ารับเหมือนว่าเราถือว่าเราใช้กรรมเราอยู่แบบปงไม่อาละวาดไม่อะไรไรเจ็ดดาบเนี่ยถ้าคุณยอมอันเนี้ยดาบอันเนี้ยเหมือนเขาไม่ได้ลักเล็กขโมยน้อยเหมือนแต่เราจะเสียอะไรทำอะไรจะเกิดอะไรเราปงได้ว่ามันเป็นชะตาของเราเนอะของอันนี้ถ้าใครเขาเหมือนว่าถ้าทะเลาะกับเพื่อนหรืออะไรแล้วแต่ถ้าเราไม่เรื่องไม่เป็นจริงเราก็อยู่งั้นทุกอย่างเราปงก็จะมีสิ่งที่ป้องกันตัวเราเองขอให้เตือนสติคนเกิดวันอังคารแต่วันนี้คุณเปิดโชคลาภลาภก้อนใหญ่นะดวงกำลังจะดีขึ้นนะคะแต่คุณให้ปงถ้าคุณเนี่ยเจ็ดดาบถ้าคุณไม่อยากเสียเงินเสียทองไม่อยากทุกข์ร้อนไม่อยากเรื่องบานปลายคุณต้องเงียบสงบนะแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรพลังกรรมเนี่ยจะทำให้คุณไฟคุณปิดกับคนไปทั่วนะคะเพราะต้องทำให้ใจเย็นๆเพราะราศีเหมือนสิ่งที่ดีๆเปิดกำลังดวงจะเปิดไม่ใช่ทำเป็นเรื่องให้ตัวเองขัดโชคขัดลาภนะคะของคนเกิดวันอังคารค่ะ <coughs> ต่อมาของคนเกิดวันพุธค่ะขอเป็นตัวแทนจับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันพุธนะคะไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมนะคะดูวันต่อวันว่าจะไปตรงกับของใครบ้างนะคะ การเงินการทอง เปิดโชคเปิดลาภเปิดทรัพย์สมบัติของคุณนะ คุณเนี่ยการกระทำของคุณจะทำคือมีสิ่งที่ว่าคุ้มครองตัวเอง มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์พรสวรรค์ของตัวเองทำพาชีวิตของตัวเองให้ดีนะคะ ว่าจะไปทำทางไหนเดินทางไหนคุณจะได้รับข่าวดีนะคะ จะได้รับข่าวดีเรื่องสบายอกสบายใจเหมือนเรื่องมงคล มีสิ่งมงคล มีคนให้พรอวยพร หรือสิ่งมงคลสิ่งโชคดีกำลังจะเข้ามานะคะ ของคนเกิดวันพุธ เพราะฉะนั้นคุณการเงินก็ เหมือนมีใช้คล่องเงินของคุณ คุณจะได้เก็บเงินเก็บทอง ข่าวดีจะกำลังจะมีมานะสี่เสาเนี่ยถ้าคนกำลัง คนโสดก็จะมีคนขอแต่งงาน หรือว่าจะได้ คนสมัครงานไว้ก็จะได้มีเนี่ยสี่เสาคือความสำเร็จของคุณกำลังจะก้าวมานะคนเกิดวันพุธแต่ว่าไม่ใช่ได้ทุกสิ่งที่คุณหวังแต่ทุกสิ่งทุกอย่างคุณต้องได้ไปทีละอย่างทีละขั้นตอนนะคะ ของคนเกิดวันพุธค่ะวันนี้ดีค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันพฤหัสนะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันพฤหัสค่ะ ไพ่นี้ดูวันต่อวันนะคะ ว่าจะไปตรงกับของใครบ้างค่ะ คนเกิดวันพฤหัสนะคะ คุณอย่าไว้วันนี้ในหมู่เพื่อนฝูงจะสังสรรค์เฮฮาจะอะไรใครรู้ไว้เลยนะ จะไปเต้นรำทำเพลง คุณไว้ใจใครไม่ได้นะ ไม่มีใครหันหน้าเข้ามาหาคุณเลย มีแต่ว่า คุณก็ต้องดูตัวคุณเองว่าคุณเป็นคนเย่อหยิ่งหรืออะไรไม่หันหน้าเข้าหาใครพอถึงเวลาจริงๆ คุณก็เหมือนว่าตัวคนเดียวนะคะ เนี่ยไม่มีใครเพื่อนฝูงไม่หันหน้าเข้าหาเลยนะคะ คุณกำลังมีภาระคุณปิดหูปิดตา คุณแบกภาระเรื่องงานนะ คุณให้เตรียมตัวเตรียมใจไว้เลย คุณกำลังเดินเนี่ยแบกไปสิ่งที่คุณแบกอยู่เนี่ยนะ เรื่องงานคทาเนี่ย คุณทั้งเหน็ดทั้งเหนื่อย คุณปิดหูปิดตา คุณลุยไฟ เหมือนคุณต้องปิดหูปิดตาต้องเดินไปทางที่มืดนะ แล้วลุยไปบนกองไฟคือพัชตาลำบากของคุณ คุณต้องหาทางแก้ไขนะ คนเกิดวันพฤหัสวันนี้นะ จะไปตรงกับของใครไม่รู้ตามแต่ดวงชะตา คุณต้องรู้จักฟังคนอื่น อย่าเป็นคนที่น้ำล้นแก้วนะคะ เพราะอันนี้ปิดหูปิดตาเหมือนคุณแบกหน้าที่การงานคุณแบกภาระ แล้วคุณเดินที่แบกเนี่ยคุณปิดหูปิดตาเท่าคุณทั้งที่ความหมายของปิดหูปิดตา คุณรู้ว่าอะไรจะเกิด จะไปแบบไหนแต่คุณทำปิดหูปิดตาตอนนี้คุณเดินไปนะคุณก็ก้าวพลาดลุยไฟทางก็ขรุขระนะคะเอาไปแปลกันให้ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคุณต้องใช้สติ คิดให้ดีให้ถ้วนแต่คุณยังโชคดีถึงยังไงศัตรูจะเยอะปัญหาจะมากมายสิ่งคุณให้นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองตัวคุณอยู่นะนี่คือเรือสีนะคะคือว่าเรือคุ้มครองตัวคุณอยู่ตอนนี้เรือสีเขารู้จักคิด เขามีสันโดษของเขานะคะของคนเกิดวันพฤหัสชะตาของคุณกำลังผจญภัยลุยไฟนะคะแต่คุณโชคยังดีนะคุณได้ทุกข์แป๊บเดียวนะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณคุ้มครองคุณอยู่นะคุณขอเขาให้ช่วยเดี๋ยวทุกอย่างก็จะผ่านไปได้นะคะของคนเกิดวันพฤหัสค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันศุกร์นะคะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันศุกร์ค่ะไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมนะคะดูวันต่อวันว่าจะไปตรงกับของใครบ้างนะคะ คนเกิดวันศุกร์ดวงกำลังดีดวงกำลังเปิดนะทำดีได้ดีนะคุณได้ไพ่ใบนี้คือสิ่งดีๆกำลังจะเปิดเข้ามาหาคุณนะชะตาคุณกำลังรุ่งนะชะตาคุณเปิดรับไปสิคนจะรับสิ่งดีๆหรือไม่ดีนะคะการความสุขอุดมสมบูรณ์ตอนนี้ก็มีคนเข้าคุณได้ดื่มได้กินอุดมสมบูรณ์อยู่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขไพ่ใบนี้เหมือนคนคุณกำลังมีคนประจบสอพออะไรทำนองนี้ด้วยแต่ดวงชะตาคุณเปิดเนี่ยคุณเปิดมาเนี่ยคือว่าชะตาอันเนี้ยชีวิตคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงคุณจะเหมือนว่าชีวิตคุณจะเคลื่อนไหว จะรวดเปลี่ยนแปลงไปทางรวยแล้วรวยอีกอะไรทำนองนี้นะคะแต่คุณนะต้องมีสติยั้งคิดนะไม่ใช่หาแต่ความสุขแล้วคุณก็เล่นเล่นพอมีเงินคุณก็เล่นแบบว่า ไม่รู้หรอกว่าฉันจะเสี่ยงไหมอะไรไหมอย่าใช้มีชีวิตเปลี่ยนดวงกำลังดีนะของมันไม่แน่นอนที่ไพ่ดูวันต่อวันถ้าจะพ่วงเป็นหางไปคุณก็ไปคิดเอาว่าดูต่อไปเป็นอาทิตย์ก็ได้แต่นี่ทักวันต่อวันนะคะถ้าไม่ดีก็คิดว่าวันเดียวสิ่งที่ดีคุณก็เอาระวังให้ทางอาทิตย์เลยเขาบอกเนี่ยคุณเริ่มมีเงินคุณเริ่มสนุกกับการใช้เงินคุณเล่น The Fool เนี่ยคือกระโดดไม่รู้เลยข้างหน้านี่เป็นเหวนะเล่นแบบ ตอนกันเนี้ยกำลังโยนเงินโยนเหรียญเล่นอะไรเล่นการเงินของคุณอุดมสมบูรณ์คุณไม่สนใจหรอกว่าที่ที่คุณ เดินอยู่เนี่ยมันจะสะดุดไหมเพราะฉะนั้นคำเตือนของคนเกิดวันศุกร์นะคะ คุณอย่าประมาทคุณเป็นคนใจที่แบบ สปอร์ตนะคะแต่คุณประมาทชีวิตโดย The Fool เนี่ยประมาทเรื่องการเงินนะคะคุณมี9ถ้วยอุดมสมบูรณ์แต่คุณน่ะความอุดมสมบูรณ์ใครอย่ามาพูดมาคุยมาประจบคุณเปไม่อั้นอะไรในทำนองเนี้ยเพราะฉะนั้นนะคนเกิดวันศุกร์ทำอะไรก็ให้เสมอต้นเสมอปลายให้รอบคอบนะคนที่ทำเรื่องไม่ดีไว้ก็พยายามแก้กรรมแก้ตั้งสติให้ถูกชีวิตดีๆกำลังจะเดินเข้ามากำลังจะเปิดเข้ามานะชีวิตใหม่กำลังจะเข้ามานะคะของคนเกิดวันศุกร์ไพ่วันนี้ไพ่ดีนะคะขอให้โชคดีค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันเสาร์นะคะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันเสาร์ค่ะไพ่นี้ดูวันต่อวันค่ะว่าจะไปตรงกับของใครบ้างนะคะ การเงินมากองตรงหน้าทางเปิดด้วยการเงินพอกินพอใช้โชคลาภลาภอำนวยนะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ทำอะไรการงานเนื้อเรื่องอะไรคุณจะมีความสำเร็จด้วยตัวของคุณเองนะ คนเกิดวันเสาร์นะคุณมีเทพคุ้มครองนะเทพตรงเนี้ยเหมือนคุณจะพลาดจะพลั้งเขาก็คุ้มครองคุณอย่าลืมเทพประจำตัวอะไรอย่างเงี้ยหรือมีเรือสีก็คือครูบาอาจารย์เนื้ออะไรเงี้ยเขาความหมายนะคะไพ่เรือสีก็เหมือนไพ่ครูบาอาจารย์เขาบอกว่าการกระทำของคุณเนี่ยคุณมีเทพคุ้มครองตอนนี้ดวงการเงินเปิดหมายถึงบุญกุศลที่คุณทำมาแต่ชาติปางไหนก็เริ่มจะดีขึ้นนะคะเปิดให้คุณดีขึ้น ลักษณะของคุณเป็นเจ้าคนนายคนเป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นใหญ่อะไรคุณก็ด้วยความเด็ดขาดของคุณจะดีหรือจะไม่ดีก็ในความเด็ดขาดของคุณคนถ้าไม่มีคู่ก็จะเจอคู่ที่แบบว่าคู่นี้เหมือนว่าทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองถ้าได้เจอกันในวันนี้นะคะคือว่าอยู่เย็นเป็นสุขจะอยู่ในท่ามกลางอะไรความหนาวความเย็นแต่การเงินของคุณจะคล่องนะคะจะไม่ขาดไม่ตกไม่หล่นแต่คุณต้องวางต้องใช้สติอย่าเอาแต่อำนาจของตัวเองเพราะวันนี้คือคุณเป็นใหญ่เป็นคนมีอำนาจนะคะคุณไปทางไหนก็มีเทพปกปักรักษามีเทพคุ้มครองเพราะฉะนั้นทำอะไรคนเกิดวันเสาร์ต้องมีสติจะคิดอะไรทำอะไรให้รอบคอบนะคะ วันนี้คือไม่มีดาบนะคะมีแต่สิ่งดีๆมีแต่เตือนว่าให้ร่มเย็นให้ใจเย็นๆให้ทำให้ถูกให้ต้องแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะคะของคนเกิดวัน เสาร์วันนี้ค่ะ ขอให้โชคดีทุกๆคนเลยนะคะ คือจะบอกว่าเนี่ยไพ่อันเนี้ยเปิดมาคือคุณทำของคุณไว้การเงินสี่เหรียญไม่ใช่เงินน้อยๆแต่ถ้าคุณทำน้อยคุณก็จะได้แค่น้อยแต่คุณทำมากก็โชคใหญ่ๆเลยนะคะ เป็นสี่เหรียญที่คุณจะ พึ่งพาชีวิตของตัวเองได้เลย วันนี้วันดีของคนเกิดวันเสาร์ค่ะ ขอให้โชคดีค่ะ